สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับผมไอซ์กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ วันนี้เรามาอยู่นอกสถานที่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มม้าชวนัทนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มารับชมบรรยากาศทดลองขับนะครับ Next-Gen Ford Everest นั่นเองนะครับ และคันที่อยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ ก็เป็นเจ้า Next-Gen Ford Everest นะครับ Titanium Plus รุ่นขับ 4 ท็อปที่สุดเลยนะครับผมเป็นสีส้มด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับว่า Next-Gen Ford Everest นะครับเขามีออปชั่นเขามีดีไซน์ภายนอก ดีไซน์ภายในและเทคโนโลยีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน Gen 2022 นี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันพร้อม ๆ กันเลยครับ ไปเลยครับ โอเคนะครับ Next-Gen Ford Everest นะครับ Titanium Plus นะครับ จะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.0 ลิตรนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ Bi-Turbo นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับ แรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ ในส่วนของ ตัวท็อปคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ 10 สปีดแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็น e-shifter นั่นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ จะมี 2 High 4 High และ 4 Low นั่นเองครับ และในโหมดของการขับขี่นะครับ ก็ยังสามารถเลือกในส่วนของ Drive Mode นะครับ เพื่อให้ง่ายดายต่อการขับขี่นะครับ เรียกว่าใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าตัวรถของเจ้า Next-Gen Ford Everest Titanium Plus คันนี้กันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของไฟนะครับผมจะเป็นไฟ Matrix LED นั่นเองนะครับ ที่ทาง Ford ดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับ เป็นไฟหน้าแบบ C-Clamp LED นะครับ มาพร้อมกับ โปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็ระบบที่ต้องบอกว่าเป็นระบบที่ Ford พัฒนามานั่นก็คือ Matrix LED นั่นเองนะครับ จะมีระบบนะครับ ปรับแสงนะครับตามความเร็วของรอบรถนะครับหรือว่าจะเป็นระบบ ป้องกันการแยงตารถคันหน้านะครับแล้วก็ระบบปรับลำแสงนะครับหักเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับจะช่วยส่องสว่างได้ดียิ่งขึ้นนะครับเวลาเราหักพวงมาลัยทำให้ส่องสว่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะครับดีไซน์ด้านหน้ากระจังด้านหน้านะครับก็เป็นดีไซน์กระจังด้านหน้าแบบใหม่นะครับจะสังเกตว่า มีความใหญ่แล้วก็มีช่องลมแบบนี้นะครับเป็นแบบรังผึ้งนะครับช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นสีโครเมียมตัดกลางแบบนี้แล้วก็มีโลโก้ฟอร์ดอยู่ตรงกลางหน้ากระจังนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้ารถด้วยนะครับในส่วนของกล้องหน้ารถนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็มีที่ ฉีดน้ำให้ด้วยนะครับต่อมาครับ เรามาดูกันที่ไฟตัดหมอกครับไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะครับเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วยนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ป้องกันการชนด้านหน้าถึง 4 จุดนะครับแล้วก็ เรดาร์ป้องกันการชนนะครับเรดาร์ในการตรวจจับคนเดินถนนต่างๆนะครับก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับห่วงลากจูงด้านหน้า 2 จุดด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของดีไซน์นะครับจะมีการดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับจะเห็นได้ว่าเส้นลายเส้นสันนะครับบนฝากระโปรงนะครับทำให้ รถของเรานะครับมีสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ที่ฉีดน้ำนะครับจะถูก ปรับตำแหน่งนะครับมาอยู่ที่ใต้ฝากระโปรงแบบนี้นะครับผม Next Gen Ford Everest นะครับมีดีไซน์ที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผมคิดว่าน่าจะถูกใจสาย PPV นะครับสายครอบครัวนะครับโอเคครับเมื่อสักครู่เราดูดีไซน์ด้านหน้าตัวรถกันไปแล้ว ต่อมาเรามาดูดีไซน์ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับว่า Next Gen Ford Everest มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากด้านข้างกันก่อนเลยนะครับด้านข้างนะครับจะมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า Next Gen Ford Ranger มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง 50 มิลลิเมตรนะครับทำให้รถดูใหญ่แล้วก็ดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับความเหลี่ยมนะครับ ดูเส้นนะครับ มีความเป็นสัน มีความคมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ จะสังเกตว่าคิ้วล้อจะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับก็ช่วงล่างนะครับ Next Gen Everest นะครับ จะมาพร้อมกับระบบโช้คที่เป็น twin tube นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าดิสเบรกหลังนะครับเป็นช่วงล่างแบบวัดลิงก์นั่นเองนะครับต่อมาครับล้อแม็กครับจะเป็นล้ออัลลอยนะครับทำสี two-tone แบบนี้นะครับเป็นล้อขนาดขอบ 20 นั่นเองนะครับรัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับมาพร้อมกับซีรีส์ยาง 255/55 R20 นะครับอันนี้จะเป็นยางที่ all terrain นั่นเองนะครับสามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีการทดสอบ ในทางออฟโรดด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ยาง กู๊ดเยียร์รุ่นนี้นะครับสามารถลุยในทางออฟโรดได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับผมต่อมาครับช่องระบายลมหรือแก้มข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับ มีสัญลักษณ์คำว่า Bi-Turbo สีโครเมียมแบบนี้นะครับ บอกชื่อรุ่นอยู่ที่กลางแก้มข้างแบบนี้นะครับผมต่อมาครับดีไซน์กระจกมองข้างครับ มีการดีไซน์ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ฟอร์ดให้มาจะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับที่บริเวณมุมกระจกมองข้างแบบนี้นะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับในขณะที่เปลี่ยนช่องทางการจราจรด้วยนะครับมาพร้อมกับ blind spot ด้วย แล้วก็มีกล้องนะครับ 360 องศาอยู่ที่บริเวณ ด้านข้างกระจกแบบนี้ ด้านใต้กระจกแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมอง และก็มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับที่อยู่บริเวณด้านใต้มุมกระจกแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟส่องสว่างนะครับแบบนี้นะครับ เมื่อเวลาเราเปิดประตูนะครับ ก็จะมีไฟแบบนี้มาให้ทำให้เห็นบริเวณด้านข้างของตัวรถได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยอะคริลิกนะครับไทเทเนียมสีโครเมียมแบบนี้อยู่บริเวณที่ประตูนะครับ แล้วก็บันไดข้างนะครับมีการดีไซน์ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับทำให้ดูทันสมัยดู modern มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงทนความแข็งแรงนะครับ รับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลนะครับ มีการออกแบบใหม่นะครับ มี texture เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ มีตุ่มบริเวณ บันไดนะครับ ป้องกันการลื่นได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ด้วยแล้วกันนะครับ มือเปิดครับจะเป็นมือเปิดสีโครเมียมแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับ smart keyless แบบนี้ด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ สามารถเปิดปิดประตูได้โดยที่ไม่ต้องใช้รีโมทด้วยนะครับ เรามาดูกันต่อในส่วนของด้านบนนะครับ อันนี้นะครับ rack หลังคานั่นเองนะครับ จะเป็นสีออกสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ rack หลังคาก็มีมาให้นะครับสำหรับสายออฟโรดนะครับหรือว่าสายแคมปิ้งนะครับก็สามารถยึดติดนะครับเป็น rack หลังคาหรือว่าสัมภาระได้นะครับ บริเวณหลังคาแบบนี้นะครับ คงทนแข็งแรงครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ดีไซน์แบบใหม่นะครับ ดูมีความกว้าง มีความ tough มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในส่วนของด้านท้ายตัวรถกับเจ้า Next Gen Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้กันต่อเลยครับ โอเคนะครับ รับชมกันในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าตัวรถ ด้านข้างตัวรถแล้วนะครับ ต่อมาเรามาชมในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายตัวรถ ของเจ้า Next Gen Ford Everest คันนี้กันต่อเลยครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับ ไฟท้ายมีการดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับ เป็น Signature LED นะครับ ที่จะมีมาในรุ่นของ Next Gen Everest นะครับ จะเห็นว่า เป็นไฟ LED แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับอะคริลิกนะครับคำว่า Everest นะครับ ฝังอยู่ที่โคมไฟแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องนะครับ มองถอยหลังนะครับ เพิ่ม ความสะดวกสบายในการถอยจอดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ป้องกันการชนด้านท้ายมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Ford นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็อะคริลิกนะครับไทเทเนียม แล้วก็ขับสี่อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็มีมาให้นะครับ บริเวณ ฝาท้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยครับที่ฉีดน้ำนะครับทำให้เราสามารถทำความสะอาดกระจกได้นะครับ เมื่อทัศนวิสัยของกระจกนะครับ สกปรกนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายจะสามารถเปิดได้ ที่บริเวณนี้นะครับ หรือว่าจะใช้รีโมทกดก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญที่ Ford มีมาให้นั่นก็คือ การเปิดฝาท้ายแบบ Hand Free นั่นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มือเปิดนั่นเองนะครับโอเคนะครับ บริเวณด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสารกับเจ้า Next Gen Ford Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้กันต่อเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคครับ มาชมในส่วนของดีไซน์นะครับ ภายในห้องโดยสารของ Next Gen Everest ขับเคลื่อน4ล้อ Titanium Plus คันนี้กันต่อเลยครับ ดีไซน์ก็จะต้องบอกเลยว่าหรูหราพรีเมียมมากๆนะครับ ดีไซน์เป็นแบบโทนสีดำนะครับ ตัดด้วย โทนบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกแผงประตูต่างๆนะครับ หรือบริเวณคอนโซลนะครับ จะเป็นแบบ soft touch ด้วยนะครับ เป็นนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เรามาเริ่มต้นจากพวงมาลัยกันก่อนเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับที่ Next Gen Ford Everest ให้มานะครับ จะเป็นพวงมาลัยผ่อนแรงแบบไฟฟ้านะครับ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเติมมาในรุ่นของ Next Gen Everest นะครับ นั่นก็คือการปรับที่สามารถปรับได้สองแบบนะครับ นั่นก็คือปรับแบบ ดึงเข้าหาตัวได้นะครับ หรือว่าปรับแบบขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ ที่ Next Gen Ford เพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ เรามาชมในส่วนของหน้าปัดนะครับ หน้าปัดดิจิตอลนะครับ ขนาด 12 นิ้วนั่นเองนะครับ ขวางแบบนี้นะครับ เพิ่ม ต้องบอกว่าหน้าปัดดิจิตอลนะครับ ขนาด 12 นิ้วนี้นะครับ จะแสดงผลในส่วนของ การขับขี่นะครับ หรือว่าจะเป็นระดับน้ำมัน ระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ระดับอุณหภูมิความร้อนต่างๆนะครับ หรือว่าการแสดงผลความเร็วนะครับ ของตัวรถก็สามารถ มองได้ที่หน้าปัดดิจิตอลขนาด 12 นิ้วนะครับ ที่วางอยู่บริเวณด้านหน้าคนขับแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับดีไซน์นะครับ หน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ Sync 4A นะครับ ที่ต้องบอกว่า จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ ที่ทาง Next Gen Ford Everest ให้มานะครับ ในส่วนของหน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้วนี้นะครับ จะแบ่งการทำงานเป็น 2 ส่วนนะครับ ในส่วนด้านบนนะครับ จะเป็นในส่วนของ Multi Function แล้วก็ในส่วนของด้านล่างจะเป็นในส่วนของ Control ระบบแอร์เครื่องปรับอากาศต่างๆนะครับ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แบบไร้สายนะครับ Next Gen Ford Everest นะครับ จะสามารถเชื่อมต่อกับระบบ Ford Pass ผ่านมือถือนะครับ ไม่ว่าผู้ใช้งานจะอยู่ที่ใดนะครับ หรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ เพียงแค่ท่านมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะสามารถ สั่งสตาร์ท รถได้ สั่งปลดล็อกตัวรถได้ เช็คพิกัดของตัวรถได้อย่างง่ายดายครับผม แล้วก็มาพร้อมกับแท่นชาร์จนะครับ wireless นะครับ wireless charger มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Next Gen Everest นะครับ จะมาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้านะครับ หรือว่า e-shifter นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์นะครับหรูหรามากๆนะครับ ในส่วนของ e-shifter นี้นะครับ จะมาพร้อมกับ ระบบ ช่วยถอยจอดอัจฉริยะนะครับ 2.0 นะครับ ในส่วนของระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะ 2.0 นี้นะครับ จะเพิ่มเติมขึ้นมา ในการถอยจอดเข้าซอง และก็ในการถอยจอดเทียบข้างด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าก็จะมาพร้อมกับ ระบบเบรกโฮนั่นเองนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในขณะที่เราขับรถติดๆนะครับ จะช่วยผ่อนแรงในขณะที่เราขับรถด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของระบบการขับเคลื่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า Next Gen Ford Everest นะครับ คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ จะมาพร้อมกับ Drive Mode นะครับ ที่มีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะครับ หรือว่าจะเป็นการขับขี่แบบ 2 High 4 High 4 Low นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ Part Time นั่นเองนะครับ แต่ที่ง่ายดายไปกว่านั้นนะครับ ในส่วนของ Drive Mode นะครับ จะทำให้ผู้ขับขี่ผู้ใช้งานนะครับ เลือกโหมดการขับขี่ได้อย่างง่ายดายเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดถนนลื่น slippery โหมดลากพ่วงนะครับ โหมดโคลนร่อง นะครับผม แล้วก็โหมด Mud and Sand นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะไป ใช้งานจริงนะครับ ในการทดสอบ เดี๋ยวฝากติดตามต่อด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเบาะหนังนะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียมแบบนี้มาให้เลย เบาะคู่หน้านะครับ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ Next Gen Everest นะครับ จะมาพร้อมกับ ระบบออโต้กระจกทั้ง 4 บานเลยนะครับ แล้วก็พับไฟฟ้านะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างด้วยนะครับ แล้วก็ระบบตัดแสง กระจกมองถอยหลังนะครับ จะเป็นแบบตัดแสงด้วยนะครับ แล้วก็ moonroof มีมาให้นะครับ สามารถเปิดได้ทั้งบานเลยนะครับ ในส่วนของ moonroof หรือว่า sunroof นั่นเองครับ โอเคครับ แล้วก็ระบบแอร์จะเป็นการแยกอิสระซ้ายขวานะครับ สามารถ ปรับอุณหภูมิได้ ปรับความแรงของพัดลมได้ซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระเพิ่มเติมมาให้นะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้มีช่องวางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะมี ปลั๊กมาให้นะครับสำหรับเสียบ ปลั๊กแบบ 230 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการปรับ พัดลมแอร์ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของด้านหลังสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็มีมาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นต่อการใช้งานครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ผมลืมบอกไปนะครับ เบาะแถวตอนที่ 3 นะครับ จะเป็นปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ สามารถกดพับได้แบบไฟฟ้านั่นเองนะครับผม โอเคครับสเปคก็จะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพา ไปทดสอบกับสถานที่จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น on road หรือ off road นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบสมรรถนะของ Next Gen Everest พร้อมๆกันเลยครับ ไปเลยครับ ลุย
ตรงนี้เนี่ยเหรอ ครับผม เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาแล้วก็ ไปก่อนครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป
โอ้นี่นะครับหลุม
ก็คือในตัวของหลุมสลับก็คือหลุมคกครับค่อยๆหยอดลงไปครับ ครับขวาไปนิดนึงครับโอเค ครับ นิดนึงครับตอนนี้ล้อหลังยกแล้วนะครับ
อืม ครับ
นี้ลงไปเบาๆก่อนครับ
อืม ยอด นะครับจะเป็นมัดแอนลัดนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องเข้าในส่วนของเกียร์ N นะครับแล้วก็เลือกมาเป็น four low นะครับ ระบบก็จะเปลี่ยน
บางครั้งก็จะเร็วบางครั้งก็จะช้าใช่ไหมครับ
ใช่
ครับเกียร์ว่างครับ ครับว่า
เกียร์ดี
พอเรา ใส่โลตอนนี้แล้วเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนระบบเราก็ต้องมาใส่ในตัวของ
ครับ
diff lock เพิ่มขึ้นอีก
diff lock ใช่
เพราะว่าในตัวโหมดเนี่ยมันเป็นถนนลื่นอยู่
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับเชิญครับ
เปิด diff lock
ครับ โอเค ในตัวของตอนลงเนี่ยเรามีในตัวของช่วยเบรกขณะลงทางลาดชันนะครับก็คือในตัวของ Hill Descent นะครับ ต้องบอกว่าในตัวของการทำงานต้องบอกว่าค่อนข้างเสถียรมากนะครับต้องบอกว่าเสียงในตัวของการจับเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อนละ นะครับ เสียงต้องบอกว่า แทบไม่รู้สึกว่า เสียงแต่ถ้าเกิดเราบอกว่ามันช้าไป
ใช่ มันช้า
เราก็ผลักขึ้นนิดนึงครับ
ที่ดันขึ้นเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกหรือคันเร่งใดๆนะครับ
ตัวนี้จะมีเซนเนี่ยก็จะทำงานควบคู่ไปด้วย แค่นี้ครับพอครับในตัวของน้ำเนี่ยอยู่ประมาณ 70-80 เซนอยู่ประมาณนั้น ตอนที่เพิ่ม ขึ้นไปเนี่ยเพิ่มคันเร่งอีกนิดนึงครับ เหยียบคันเร่งเพิ่มอีกนิดนึง นะครับ เพิ่มเติมคันเร่งนิดนึง แล้วก็ในตัวของ
โอเค
รถเนี่ยก็จะขึ้นได้อย่างง่ายดาย
สวยงาม ใช่ โอเคนะครับเป็นไงบ้างครับผมพาทุกท่านไปทดลองขับกันพร้อมๆกันมาแล้วนะครับผมคิดว่าตัดสินใจไม่ยากเลยนะครับในการที่จะเลือกใช้งานรถ PPV ที่ สมรรถนะ เพียบพร้อมขนาดนี้นะครับแล้วก็ราคาที่ไม่แพงเลยนะครับสำหรับ Next Gen Everest คันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับราคาเพียง 1,854,000 บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้รับ รถสวยๆแบบนี้กลับบ้านไปเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ Next Gen Ford Ranger Next Gen Ford Everest นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือว่าคอมเมนต์มาด้านใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับหรือว่าจะโทรหาผมได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ 0858866455 นะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next Gen Club Ford ของผมด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ